พี่เห็นไหมครับว่าไอ้สี่คุ้มที่ผมเล่าพี่ฟังเนี่ยคือมันสุดยอดมากๆเลยนะครับได้ง่ายแล้วก็แบบคุ้มค่าแล้วก็ว้าวสุดๆเลยจริงไหมพี่ แต่พี่เชื่อไหมว่าไอ้ข้อที่ห้านี่แหละคือข้อที่ผมจะเล่าพี่ฟังเนี่ย มันคือข้อที่ทำให้ผมรู้ว่าคนที่เขาแบบ หยุดได้แล้วก็แบบรายได้ไม่หยุดเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับซึ่งข้อนี้แหละครับคือมันจะเป็นข้อที่ทำให้พี่ครับสามารถที่จะมีทรัพย์สินแล้วก็มีรายได้แบบไม่ต้องกังวลเลยทีเดียวนะครับ คือผมอยากให้พี่ตั้งใจฟังข้อนี้มากๆเลยนะครับข้อนี้เราเรียกว่าคุ้มที่ห้าซึ่งแบ่งเป็นสามข้อย่อยนะครับซึ่งข้อย่อยที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าโบนัสค่าแนะนำ พี่ลองคิดเล่นๆดูนะครับถ้าพี่แนะนำมาห้าคนแล้วแต่ละคนเนี่ยนะครับตั้งใจนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนที่ตั้งใจมาอีกคนละห้านะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆถึงห้าชั้นเนี่ยพี่เชื่อไหมว่า พี่อ่ะจะมีรายได้จากข้อนี้ข้อเดียวนะครับ จากห้าชั้นเนี่ยเกือบเกือบสามแสนเลยทีเดียวคำถามคือแล้วสามแสนเนี่ยมันเยอะขนาดไหนผมว่ามันเยอะพอๆกับเงินเดือนของ ซี อี โอ เลยนะครับของบริษัทใหญ่ๆเลยหรือบางทีนะครับมันก็เยอะมากพอนะครับสามารถที่จะแบบซื้อรถญี่ปุ่นได้ประมาณครึ่งคันเลยทีเดียวจริงไหมฮะ ข้อต่อไปครับเป็นข้อย่อยสองของข้อที่ห้านะครับคือพี่เข้ามาเนี่ยพี่จะสร้างธุรกิจกับ Legacy เนี่ยมีเพียงแค่สองสายงานเท่านั้นนะครับพี่ก็คือพี่จะมีทีมฝั่งซ้ายแล้วก็ทีมฝั่งขวา นะครับข้อดีของมันก็คือว่ามันจะทำให้พี่ครับทำธุรกิจนี้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็มีระบบ placement นะครับที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีสุดๆเลยนะครับและพี่เชื่อไหมครับว่ายอดบริโภคยอดขายยอดขยายธุรกิจนะครับทั้งสองสายงานของพี่เนี่ยมันรวมทุกคนที่ซื้อเนี่ยขึ้นมาเป็นยอดธุรกิจของพี่ทั้งหมดเลยนะครับ คำนวณยอดให้พี่ง่ายๆเลยนะครับก็คือคะแนนฝั่งไหนนะครับที่น้อยกว่าเนี่ยบริษัทจะคำนวณให้พี่ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวง่ายๆเลยนะครับพี่ถ้าพี่สะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วยอดธุรกิจของพี่เนี่ยเติบโตสุดๆเลย นะแล้วมันจะทำให้พี่นะมีรายได้จากข้อนี้ข้อเดียวครับสูงสุดถึง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทเลยทีเดียวต่อเดือนนะครับพี่ พี่เชื่อไหมว่าบริษัทใหญ่ๆครับที่ลงทุนแบบร้อยล้านหรือห้าร้อยล้านนะครับรายได้คงเหลือต่อเดือนหรือกำไรสุทธิเนี่ยผมว่าเนี่ยหักนู่นหักนี่แล้วเนี่ย ผมว่ายัง ยังไม่ถึงล้านห้าเลยนะครับแต่เชื่อไหมว่าในวันที่พี่ทำธุรกิจเนี้ยพี่ลงทุนห้าร้อยอ่ะ แต่พี่สามารถมีได้จากข้อนี้ข้อเดียวครับเป็นหลักล้านเลยทีเดียวพี่ว่าสุดยอดไหมฮะ แล้วมาดูข้อนี้ก็พี่เราเรียกว่าเป็นโบนัสค่า matching ห้าชั้นนะครับ คิดง่ายๆเลยนะครับพี่คือพี่ชวนนายหนึ่งมาเนี่ยแล้วก็พี่ตั้งใจเลยนะครับที่จะช่วยให้นายหนึ่งเนี่ยขยายธุรกิจแล้วก็ให้เขามีธุรกิจอย่างเติบโตนะครับถ้าวันนี้นายหนึ่งครับเป็นตำแหน่ง Diamond Director ซึ่งนายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีได้ประมาณสัก สองถึงสาม แสนนะครับ มันก็ทำให้พี่ครับมีค่า matching ที่สอนให้นายหนึ่งเนี่ย เป็น Diamond เนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวในสายงานนี้ คำถามคือในวันที่นายหนึ่งเติบโตครับโบนัสค่า matching เดือนละแสนเนี่ยพี่ว่าเยอะขนาดไหน เยอะขนาดที่ว่าวันนี้เราต้องมีเงินฝากถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านเลยนะครับ เราถึงจะได้แบบค่า ดอกเบี้ยนะครับ ต่อเดือนเนี่ยเป็นหลักแสนใช่ไหมครับ หรือบางทีเราอาจจะต้องไปซื้อนะครับแฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ สาขาหนึ่งเนี่ยกำไรประมาณ ห้าหมื่น พี่อาจจะต้องแบบลงทุนสองสาขาครับ สาขาละสามล้านก็อาจจะ ลงทุนสักหกล้านนะครับ ถึงจะมีกำไรคงเหลือประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ หรือบางทีนะครับ พี่อาจจะมีอพาร์ตเมนต์นะครับที่ให้เช่านะครับ ถ้าพี่ให้เช่าเดือนละ ห้าพัน เนี่ย พี่ต้องมีถึง ยี่สิบ ห้องเลยทีเดียวจริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นคำถามคือ การที่พี่ช่วยในหนึ่งคนเดียวครับ ให้เขาเป็นตำแหน่ง Diamond Director ที่เขามีรายได้ประมาณ สองสาม แสน แต่พี่ได้ค่าสอนงานเขาเฉพาะสายเนี้ยประมาณ หนึ่งแสน บาท พี่ว่ามันคุ้มไหมฮะ แล้วพี่ว่ามันง่ายกว่าการที่เราต้องหาเงินไปลงทุนซื้ออพาร์ตเมนต์ถึง ยี่สิบ ห้องไหมฮะ พี่ว่ามันง่ายกว่าการที่เราหาเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านไปฝากธนาคารเพื่อกินดอกเบี้ย หนึ่งแสน บาทต่อเดือนไหมครับ แน่นอนครับ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็คุ้มสุดๆนะครับ แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้น รู้ไหมครับคืออะไร ก็คือการที่เราครับมีอพาร์ตเมนต์ ยี่สิบ ห้องเนี่ย มันไม่สามารถเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ห้องได้นะฮะ แต่วันเนี้ยถ้าพี่ช่วยในหนึ่งอะครับ ให้เขาเติบโตครับ แล้วในหนึ่งครับ เขาก็จะไปขยายสาขาเขาต่อครับ เป็นลูกหลานเรียนรู้หรือ นั่นก็หมายความว่าทรัพย์สินที่เป็นคนนะครับ มันจะงอกเงยด้วยตัวของมันเองได้ตามการที่มันมีการเติบโตใช่ไหมครับ มันก็หมายความว่าพี่ครับจะไม่มีได้หลักแสนแค่ คงที่ครับ มันอาจจะเพิ่มเป็น สองแสน สามแสน ในอนาคตเลยทีเดียวจริงไหมฮะ พี่เห็นไหมครับว่าการที่พี่ช่วยใครสักคนหนึ่งครับ ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ให้เขาประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ซึ่งพี่ก็สำเร็จด้วย แล้วในวันที่สำเร็จของพี่ครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่าพี่มีทรัพย์สินที่เป็นคน แล้วทรัพย์สินเนี่ยจะสร้าง เงินให้กับพี่หรือว่า make money ให้กับพี่นั่นเองนะครับ แล้วในวันที่พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะพักครับ แต่ในหนึ่งไม่พักแน่นอน หรือลูกในหนึ่งไม่พักแน่นอน จริงไหมฮะ นั่นก็หมายความว่าพี่ครับหยุดทำแล้วก็พี่มีรายได้ นี่แหละครับพี่คือ ข้อที่ห้าที่ผมอยากจะบอกพี่เลยว่าโคตรสุดคุ้มสุดๆเลยนะครับ